มิติและโครงสร้างของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ความกว้างของตัวรถนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรครับ ความยาวนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ ความสูงนะครับจากพื้นถึง handlebar เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบมิลลิเมตรครับ ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องหรือ ground clearance เนี่ย สามร้อยมิลลิเมตรครับ ความสูงจากพื้นนะครับถึงเบาะที่นั่งเนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ ระยะห่างฐานล้อนะครับตั้งแต่ดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังหรือว่า wheelbase เนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกสิบมิลลิเมตรครับ น้ำหนักตัวรถเปล่าๆเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม น้ำหนักตัวรถและการบรรทุกได้เนี่ยนะครับ สี่ร้อยสามจุดสอง กิโลกรัมครับ การดีไซน์ออกแบบนะครับเป็นแบบ Utility ATV ครับ สมบุกสมบันนะครับ แล้วก็แน่นหนาแข็งแรงครับ แฟริ่งเนี่ยนะครับผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ครับ โดยการหล่อให้เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ และย้อมสีในตัวทำให้สวยงามครับ ลวดลายกราฟิกแบบแปรงปาดนะครับ ดูหน้าดูทุกมุมมองเลยครับ ขนาด diameter ของเหล็กโลหะที่ใช้ทำตัวถังเนี่ยนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะครับถึง สามสิบห้ามิลลิเมตรเลยครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ผ่านการชุบเคลือบกันสนิมนะครับด้วย primer surface ครับ ระบบ อี ดี พี นะครับทำให้เงางามแข็งแรงทนทานนะครับ ทีนี้มาดูกันการเชื่อมนะครับใช้หุ่นยนต์นะครับ robot ในการเชื่อมประสานนะครับ ทั้งหมดนี้คือมิติและโครงสร้างของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ